ร้าน
สวัสดีจ้าทุกคน
ยอด
วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้ เจอกันที่ร้านพี่แบงค์ไปกับหนูไหมล่ะ
ไปไปเขาจะไปร้านข้าวมันไก่นะไปไป
มา
ยังไม่แยกทาง
เชิญค่ะ ไม่อยากเข้ากล้องค่ะ <laughs> เชิญค่ะ ไม่อยากเข้ากล้อง
โอ้ยโอ้ยควงแล้ว น่ารักมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน บึงนี่แม่นมตื่น นอนอันหมุนหมอนวันนี้ผมเป็นเป็นคนผมเส้นใหญ่พี่น้องบัดยามนอนนี่คันผมยาวมันสิ เรียบมันหยังก็มันสิสั้นไปนำอันจั่งซี้แหมนี่แหม นี่ไปนำจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ มันนี่ตื่นขึ้นมันก็เลยเป็นอันจั่งซี้อยู่มันยังบ่ได้อั่น คืนสภาพพี่น้องก็สินี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ หน้าสดตอนนอนตื่นใหม่พี่น้อง นะคะวันนี้เรา แสดงอยู่ที่แก่งคอเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่กทมค่ะทุกคนค่ะ เราก็สิไปกทมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ให้สิเดอก ก่อนที่เราจะไปกทมนะคะบอสก็ กระซิบเบาๆบอกว่าไปกินข้าวมันไก่ก่อน ไปกินข้าวมันไก่ก่อน ไปกินข้าวมันไก่ก่อนนะคะ เราก็จะไปกินข้าวมันไก่ก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่บอสกับซอจะแยกกันวันนี้ซอก็พี่แบงค์วันนี้อยู่ไหนนะ
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะคะ
หน้าเซ็นทรัลพิษณุโลก
ส่วนหมอลำใจเกินร้อยก็อยู่ที่บขสหมอชิดสอง นะคะ เพื่ออยู่ไกลก็ยืมไปกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อ ซออยู่ที่พิษณุโลกบอส โอ้ยซออยู่ถึกแล้วตัวเนาะ
ถึงแล้ว
เออ ส่วนหมอลำใจเกินร้อย บอสก็อยู่ที่ หมอชิดสองนะคะ ไปที่เสียของขึ้นรถกันพี่น้องเด้อ ขนของขึ้นรถแล้ว คนขับนะคะแม่นมแบงค่ะทุกคนเราก็จะไปกินข้าวมันไก่ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าบอสบอกว่าไปกินข้าวมันไก่ก่อน ไปกินข้าวมันไก่ก่อน ร้านเก่าเขาเด้อ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แม่นมกลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่หายไปหลายวันเลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากแบบช่วงนั้นยาก แล้วก็เป็นเพลียๆเป็นเมื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องก็เลยบ่บ่ได้ลงคลิปมันเป็นล้าๆนั่นแหมนะคะสำหรับใครที่ถามหานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ไปแล้วจ้า